สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ จะเป็นแบบ Spinner Simple Dimple นะคะ ทั้งหมด สาม ชิ้น สาม ลายนะคะเป็นลาย Among Us นะคะ แล้วก็จะเป็นลายไม้ยูนิคอร์นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะ ลายชานมไข่มุกนะคะ ลายดาว แล้วก็จะเป็นแบบ Spinner Simple Dimple นะคะ แบบสีทองค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสระแก้วนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Simple Dimple ลายการ์ตูนนะคะ Pop It นะไซส์กลางนะคะ แล้วก็พวงกุญแจ Pop It สองชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นทุเรียนน้ำนะคะ แบบไซส์ใหญ่นะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบน้องแมวอันนี้นะคะ บีบนะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสกุชชี่นะคะ กล่องของขวัญหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นคัพเค้กมินเนี่ยนอันนี้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นขนมบิ๊กโคนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตาเอเลี่ยนนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นแบบ Spinner Simple Dimple นะคะ แบบไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น Pop It ปลาหมึกนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกแก้วตาข่ายสองชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดระยองนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นขนมสายไหมนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นช็อกโกลาวานะคะสามชิ้นค่ะ ขนมบิ๊กโคนะสองชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมกล่อง ดี ไอ วาย นะคะ กัมมี่ไข่มุกแล้วก็ช็อกโกแลตการ์ตูนค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะ มีเป็นลายแปดเหลี่ยมนะคะ ลายไอติม แล้วก็จะเป็นลายสี่เหลี่ยมค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ จะมีเป็นแบบเยลลี่ซองนะคะ แล้วก็จะเป็นโคนนะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบลูกอมแหวนค่ะ ช็อกบอลลาวาสองชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นมาร์ชเมลโล่นะคะ เม็ดอมป๊อปนะคะ กับหมากฝรั่งปีศาจนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ จะมีเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ กับเม็ดอมป๊อปนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเยลลี่ทะเลนะคะ สั่งไปสามห่อค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นเยลลี่ซองนะคะ แล้วก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่ค่ะ ส่วนอันนี้นะเป็นสลามกระปุกใหญ่นะคะหนึ่งสับปะรดน้ำนะคะหนึ่งชิ้น ช็อกบอลลาวาสามชิ้นนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดตราดนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบแมวยืดนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะจะเป็น Pop It แอปเปิลนะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นเป็ดยืดนะคะ กับปลาโลมาน้ำนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นขนมเยลลี่ลูกตานะคะ แล้วก็จะเป็นแบบบอลตาข่ายค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะไซส์สามสิบเซนนะคะลาย Among Us นะหนึ่งชิ้น Pop It นะคะจะมีเป็นลายชานมไข่มุกค่ะ แล้วก็จะเป็นลาย Among Us นะคะ ส่วนอันนี้นะจะเป็นแบบ Simple Dimple Spinner นะคะ สั่งไป สองชิ้น สองลายนะคะ เป็นแบบลาย Among Us นะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อันนี้จะเป็นแบบขนมเยลลี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบต่างๆนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบ Spinner Simple Dimple นะคะ แล้วก็จะเป็น Pop It ลายจิ๊กซอว์ค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบสี่ คนมากๆเลยนะคะ